เรามาดูในข้อที่หกนะครับในเรื่องของพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยนะฮะในพระราชบัญญัตินี้นะครับได้มีประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้เนี่ยก็คือถัดจากที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับอันนี้ให้เราจำว่าเป็นเดือนพ่อนะครับก็เพราะว่าเป็นเดือนธันวาคมนะฮะต่อมาครับมีการ แก้ไข ในฉบับที่สองนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะฮะโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับในฉบับที่สองเนี่ยในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะแล้วก็มีผลบังคับใช้หลังจากที่ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับมีผลบังคับใช้ถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับอันนี้ให้เราจำง่ายว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์คือเดือนแห่งความรักนะครับในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะฮะแล้วก็มีการแก้ไขนะครับในฉบับที่สามนะฮะอันนี้ก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีผลบังคับใช้นะครับหลังจากถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อ่าอันนี้เราจำก็คือก่อนเดือนแม่หรืออ่าเป็นเดือนวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่สิบก็ได้นะครับก็คือเดือนลูกนะฮะก็คือเดือนกรกฎาคม มีอยู่ด้วยกันเก้าหมวดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบมาตรานะฮะเราจะจำเป็น keyword ของชื่อหมวดแต่ละหมวดก็ได้นะครับทั้งเก้าหมวดก็คือก็คือกรรมบทหนดจุเสริมในดาออกอุดนะครับกรรมบทหนดจุเสริมในดาออกอุดนะฮะคราวนี้เรามาเริ่มต้นที่มาตราสี่ในมาตราสี่ระบุไว้ว่าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นนะครับหมายความว่าบุคคลซึ่งได้รับการบรรจุแต่งตั้งตามพรบนี้นะครับให้ได้รับราชการโดยได้รับเงินเดือนอันนี้ขีดเส้นใต้ไว้สองเส้นนะครับจากเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นงบบุคลากรที่จ่ายในลักษณะเป็นเงินเดือนที่อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการนะครับอยู่ในกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา อยู่ในกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งทั้งสามกระทรวงนั้นเมื่อก่อนก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับเคยอยู่ด้วยกันแล้วก็แยกกระทรวงออกไปแยกกระทรวงออกไปเป็นกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็กระทรวงอื่นนะครับตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกานี้ ส่วนคำว่าข้าราชการครูนั้นหมายความว่าผู้ที่ประกอบวิชาชีพนะครับซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้านนะครับการเรียนการสอนนะครับส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษาต่างๆของรัฐนะเฉพาะของรัฐนะครับเพราะว่าตัวพรบนี้นะครับมันเป็นพรบที่เกี่ยวกับข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการและก็บุคลากรทางการศึกษา นะฮะเพราะว่าเป็นพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพราะนั้นก็เฉพาะของรัฐนะครับไม่เกี่ยวกับเอกชนส่วนคำว่าคณาจารย์เนี่ยนะครับจะหมายความว่าบุคลากรซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้าน การเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ การวิจัยในสถานศึกษา ในระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาของรัฐนะครับนี่นะฮะเพราะฉะนั้นในตัวมาตราสี่ตัวพรบนี้เขาจะระบุนะครับว่าข้าราชการครูกับคณาจารย์ไว้อยู่ในมาตราสี่อีกอันนึงที่ระบุไว้ก็คือบุคลากรทางการศึกษา อันนี้จะหมายความว่า เฉพาะผู้บริหารสถานศึกษานะฮะผู้บริหารการศึกษาแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนการศึกษาซึ่งผู้สนับสนุนการศึกษานั้นทำหน้าที่ให้บริการนะครับทางด้านไหนมั่งล่ะด้านปฏิบัติงานเกี่ยวกับกระบวนการเรียนการสอนด้านการนิเทศการบริหารการศึกษาแล้วก็ปฏิบัติงานอื่นในหน่วยงานการศึกษานะครับนี่คือบุคลากรทางการศึกษาส่วนคำว่าวิชาชีพนะครับวิชาชีพนี่จะหมายความว่าวิชาชีพครูนะครับวิชาชีพผู้บริหารการศึกษา นะฮะวิชาชีพบุคลากรทางการศึกษาอื่นอาจจะมีคำว่าอื่นตรงนี้นะครับอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นคำว่าวิชาชีพนั้นก็ระวังให้ดีจะเป็นตัวหลอกได้เพราะวิชาชีพนั้นจะหมายถึงแค่ครูผู้บริหารการศึกษาบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับจะไม่มีผู้บริหารสถานศึกษานะครับอยู่ในคำว่าวิชาชีพตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาไปรวมอยู่ในผู้บริหารการศึกษาตรงนี้อยู่แล้วนะครับส่วนคำว่าเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยหมายความว่าเขตพื้นที่การศึกษาตามประกาศของกระทรวงนะฮะหน่วยงานการศึกษาหมายความว่าอย่างไรหน่วยงานการศึกษาหมายถึงสถานศึกษาครับหมายถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะฮะสำนักงานเขตแล้วก็สำนักงานการศึกษานอกโรงเรียนนะครับหมายถึงแหล่งเรียนรู้ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและอีกอันนึงนะครับก็คือหน่วยงานตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับหรือว่าหน่วยงานที่กคศ นั้นกำหนดไว้นะครับแล้วยังหมายถึงสำนักงานศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะครับตอนนี้สำนักงานศึกษาธิการภาคเนี่ยในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดด้วยเนี่ยเป็นหน่วยงานการศึกษาตามการประชุมของกคศ นะครั้งที่ สองทับสองห้าหกศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับและให้มีผลเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับนี่คือล่าสุดที่เกิดสำนักงานศึกษาธิการภาคกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะครับอีกอันนึงนะครับก็คือหน่วยศึกษานิเทศนะครับของสบท ก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับ เป็นหน่วยงานการศึกษาเช่นเดียวกันนะฮะตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับลงนามนะครับในการประกาศของกระทรวงศึกษาธิการนะครับลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะในเรื่องของการจัดตั้งหน่วยศึกษานิเทศในสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นหน่วยงานการศึกษานะครับให้เป็นหน่วยงานการศึกษาแล้วก็ยังมีศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลนะครับหรือที่เราเรียกว่า ดี แอล ที วี ดี แอล ที วี เนี่ยนะฮะก็คือ Distance Learning Thailand นะครับ ดี แอล Thailand นั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับจะสังกัดอยู่ในสำนักงานปลัดกระทรวงต่อมานะครับคำว่าสถานศึกษาหมายความว่าสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยโรงเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษศูนย์การศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยนะหรือว่ากศนนั่นเองใช่ไหมฮะแล้วก็ศูนย์การเรียนวิทยาลัยวิทยาลัยชุมชนสถาบันนะครับสถานศึกษาที่เรียกชื่ออย่างเดียวกันกับของรัฐนะตามพรบการศึกษาแล้วก็ตามประกาศของกระทรวงนะฮะหมายเหตุนิดนึงครับสำหรับคำว่าสถานศึกษาตรงนี้ในพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นจะไม่มีคำว่ามหาวิทยาลัยนะฮะส่วนคำว่าส่วนราชการเนี่ยจะหมายความว่าหน่วยงานของรัฐที่มีฐานะเป็นกรมนะครับหรือว่าเทียบเท่ากรมนะครับอย่าง สำนักงานเนี่ยนะครับสำนักงานเลขาเนี่ยนะฮะก็เทียบเท่ากรมนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับอันนี้จะหมายความว่าปลัดกระทรวงเลขาธิการอธิบดีนะครับหรือว่าตำแหน่งอื่นที่เทียบเท่านะคราวนี้เรามาเข้าสู่ในหมวดที่หนึ่งคณะกรรมการบริหารงานบุคคลนะครับของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นนะครับในมาตราเจ็ดให้มีคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือที่เราเรียกกันว่ากคศ มีด้วยกันสิบสี่คนนะครับโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะฮะเป็นประธานกรรมการหนึ่งคนนะครับ มีกรรมการโดยตำแหน่งนะครับจำนวนเก้าคนก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการสองคนมีปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับมีเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนมีเลขาธิการสภาการศึกษา มีเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาซึ่งตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับมีเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะฮะมีเลขาธิการครุสภา ร่วมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีคณะกรรมการที่มาจากผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งตรงนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นผู้แต่งตั้งแต่งตั้งผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้ความสามารถทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการศึกษาและก็ทางด้านกฎหมายนะครับสำหรับผู้ทรงคุณวุฒินะครับจะมีด้วยกันสามคนแล้วก็ให้เลขาธิการกคศนะครับเป็นกรรมการและเลขานุการจำนวนหนึ่งคนนะครับในส่วนของผู้ทรงคุณวุฒินะครับแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูงโดยต้องแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งประเภทผู้บริหารระดับสูงหรือมีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษนะครับตรงนี้นะนี่คือผู้ทรงคุณวุฒิส่วนมาตราสิบเก้าให้กคศนะครับมีอำนาจและหน้าที่ข้อนี้ควรรู้แล้วก็เป็นจุดเน้นในการจำนะครับอันที่หนึ่งก็คือเสนอแนะและให้คำปรึกษาคณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าครม.เกี่ยวกับนโยบายการผลิตและการบริหารงานบุคคลนะครับกำหนดนโยบายวางแผนและกำหนดเกณฑ์อัตรากำลังรวมทั้งให้ความเห็นชอบจำนวนและอัตราตำแหน่งของหน่วยงานการศึกษานะฮะให้การเสนอแนะและให้คำปรึกษาแก่คณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าครม.เนี่ยนะฮะกรณีในเรื่องของค่าครองชีพสวัสดิการหรือประโยชน์เกื้อกูลที่ยังไม่เหมาะสมนะครับก็สามารถที่จะเสนอในเรื่องของค่าครองชีพหรือประโยชน์เกื้อกูลต่างๆให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นะครับออกกฎของกคศ ระเบียบข้อบังคับหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะครับให้กับคณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าครม.อนุมัติในการใช้กับการบริหารงานบุคคลนะครับพัฒนาหลักเกณฑ์วิธีการและมาตรฐานการบริหารงานบุคคลรวมทั้งการพิทักษ์ในระบบของการบริหารงานบุคคลนั้นอยู่ในระบบของคุณธรรมไว้นะครับกำหนดวิธีการและเงื่อนไขการจ้างเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลนะฮะรวมทั้งกำหนดอัตราเงินเดือนและก็ค่าตอบแทนด้วยนะครับส่งเสริมการพัฒนาการเสริมสร้างขวัญกำลังใจการยกย่องเชิดชูเกียรติของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับแต่งตั้งอกคสวิสามัญนะครับโดยอนุโลมตามคำสั่งของคสช.ฉบับที่ สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ เนี่ยนะฮะโดยมีสามองค์คณะแต่ละคณะนะครับจะไม่เกินนะครับสิบห้าคนนะซึ่งประกอบด้วยอกคสวิสามัญเกี่ยวกับการอุทธรณ์และการร้องทุกข์นะครับอกคสวิสามัญที่เกี่ยวกับวินัยและการออกจากราชการนะครับและอกคสวิสามัญนะครับที่เกี่ยวกับกฎหมายและก็ระเบียบของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษานะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับอกคสวิสามัญนะครับปัจจุบันนี้มีเพิ่มขึ้นมาขึ้นอีกนะครับจนทุกวันนี้นะครับมีอกคสวิสามัญเนี่ยสิบเอ็ดคณะนะครับแต่ละคณะเนี่ยนะครับมีไม่เกินสิบห้าคนนะครับไม่เกินสิบห้าคนนอกจากนั้นนะครับยังมีการกำหนดมาตรฐานพิจารณาและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยการออกจากราชการการอุทธรณ์และการร้องทุกข์นะฮะแล้วก็พิจารณารับรองคุณวุฒิของผู้ได้รับปริญญาหรือว่า คุณวุฒิอย่างอื่นเพื่อประโยชน์ในการบรรจุและแต่งตั้งนะครับต่อมาอันสุดท้ายนะครับคือพิจารณาจัดระบบทะเบียนประวัติและก็แก้ไขทะเบียนประวัติเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดแล้วก็ควบคุมการเกษียณอายุอันนี้เป็นหน้าที่ของเลขานะครับกคสนะครับในเรื่องของดูแลทะเบียนประวัติของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับรวมแล้วสิบแปดข้อนะฮะตรงนี้ในมาตรา ยี่สิบสาม กสจนะครับคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดซึ่งเดิมก็เป็นคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษานะครับหรือว่าอกคสเขตพื้นที่การศึกษาเดิมนะครับโดยตรงนี้นะครับจะมีอำนาจและหน้าที่ดังต่อไปนี้ก็คือกสจเนี่ยนะครับมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับพิจารณากำหนดนโยบายการบริหารงานบุคคลนะฮะพิจารณาให้ความเห็นชอบการบรรจุและแต่งตั้งนะครับให้ความเห็นชอบพิจารณาความดีความชอบนะฮะพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการทางวินัยการออกจากราชการการอุทธรณ์และการร้องทุกข์นะครับส่งเสริมการพัฒนาการเสริมสร้างขวัญกำลังใจการปกป้องคุ้มครองระบบคุณธรรมนะครับการยกย่องเชิดชูเกียรติของข้าราชการครูนะฮะกำกับดูแลติดตามประเมินผลการบริหารงานบุคคลนะฮะจัดทำพัฒนาฐานข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรในการศึกษาแล้วก็จัดทำรายงานประจำปีนะครับเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลด้วยนะรวมแล้วสิบข้อนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของกสจนะครับอำนาจหน้าที่ของกสจมาตรา ยี่สิบสี่ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับเป็นผู้บริหารราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะฮะแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยก็คือผอ.เขตนั่นเองนะครับตรงนี้โดยผอ.เขตนะครับจะมีหน้าที่ดังต่อไปนี้นะฮะหนึ่งเลยรับผิดชอบในการปฏิบัติงานราชการที่เป็นอำนาจและหน้าที่ตามที่กสจ.มอบหมายนะครับสองคือเสนอแนะการบรรจุและแต่งตั้งนะครับเสนอนะฮะสามนะครับพิจารณาความดีความชอบของผู้บริหารสถานศึกษา และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยนะครับ สี่ จัดทำแผนและส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในหน่วยงานการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษานะฮะนี่คือหน้าที่ของผอ.เขตนะครับต่อมานะครับเรามาดูในมาตราที่ ยี่สิบหก คณะกรรมการสถานศึกษานะครับมีอำนาจและหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาดังต่อไปนี้นะครับอันนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับงานบริหารงานบุคคลซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นก็มีหน้าที่ที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลในเรื่องของการกำกับดูแลการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาเนี่ยให้สอดคล้องกับนโยบายกฎหลักเกณฑ์และวิธีการตามที่กคศกำหนดนะครับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานสามารถที่จะเสนอความต้องการจำนวนและอัตราตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเสนอต่อกคศได้นะครับให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลต่อผู้บริหารสถานศึกษาได้นะฮะปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่พระราชบัญญัตินี้หรือว่ากฎหมายอื่นตามที่กคศมอบหมายนะครับสูตรการจำนิดหนึ่งนะครับของอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับกำกับดูแลเสนอแนะอัตราพาข้อคิดเห็นเน้นงานอื่นนะครับตอนนี้เรามาสู่หมวดที่สองนะครับบททั่วไปนะครับในมาตรา ยี่สิบเก้า การดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับโดยยึดถือระบบคุณธรรมนะครับเพราะนั้นตรงนี้ต้องจำหลักในการบริหารพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรในการศึกษานะครับให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีแล้วก็ต้องยึดหลักในระบบคุณธรรมนะครับในมาตรา สามสิบ ภายใต้บังคับกฎหมายว่าด้วยสภาครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นนะครับสำหรับการเป็นผู้ประกอบวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ซึ่งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นั้นจะต้องมีคุณสมบัติทั่วไปดังนี้นะครับ หนึ่ง จะต้องมีสัญชาติไทยนะครับสอง จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะฮะสาม นะครับจะต้องเป็นผู้ที่เลื่อมใสในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับสี่ จะต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองห้า ไม่เป็นคนไร้ความสามารถจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบหรือเป็นโรคต้องห้ามตามกฎของคกสนะครับไม่อยู่ในระหว่างถูกพักราชการนะครับหรือถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือถูกสั่งพักหรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับไม่เป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดีนะฮะไม่เป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือว่าเจ้าหน้าที่ในพรรคการเมืองนะครับแต่เป็นสมาชิกได้นะครับเป็นสมาชิกได้คือเป็นสมาชิกพรรคการเมืองได้นะฮะไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับไม่เป็นผู้เคยต้องโทษจำคุกโดยคำพิพากษานะครับถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่กระทำโดยประมาทหรือโดยความผิดลหุโทษนะฮะ ไม่เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกไล่ออกจากรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนหน่วยงานอื่นของรัฐองค์การระหว่างประเทศเนี่ยนะฮะไม่เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกไล่ออกเพราะกระทำผิดวินัยนะครับไม่เป็นผู้เคยกระทำการทุจริตในการสอบเข้ารับราชการนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับในโรคต้องห้ามห้าโรคของกฎกคสนะครับก็คือหนึ่งโรคเรื้อนนะครับในระยะติดต่อหรือปรากฏอาการน่ารังเกียจแก่สังคมนะครับแล้วก็วัณโรคในระยะติดต่อโรคเท้าช้างในระยะปรากฏอาการน่ารังเกียจแก่สังคมติดยาเสพติดให้โทษแล้วก็พิษสุราเรื้อรังนะครับอันนี้คือห้าโรคตามกฎกคสนะครับในหมวดสามนะครับการกำหนดตำแหน่งวิทยาฐานะและการให้ได้มาซึ่งการรับเงินเดือนวิทยาฐานะหรือว่าเงินประจำตำแหน่งนะครับในมาตราสามสิบแปดตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับมีอยู่ด้วยกันสามประเภทนะก็คือกไก่เนี่ยนะครับก็คือมาตราสามสิบแปดกไก่ตำแหน่งซึ่งมีหน้าที่เป็นผู้สอนมีอยู่ด้วยกันหกตำแหน่งวงเล็บหนึ่งครูผู้ช่วยวงเล็บสองครูวงเล็บสามอาจารย์วงเล็บสี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์วงเล็บห้ารองศาสตราจารย์แล้วก็วงเล็บหกศาสตราจารย์นะครับส่วนคำว่าครูผู้ช่วยกับครูเนี่ยนะครับจะมีอยู่ในหน่วยงานการศึกษาใดก็ได้นะครับส่วนคำว่าอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์หรือว่าศาสตราจารย์เนี่ยนะครับจะมีอยู่ในหน่วยงานการศึกษาที่สอนในระดับปริญญานะฮะต่อมานะครับสามสิบแปดขอไข่นะครับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษาจะมีด้วยกันห้าตำแหน่งก็คือสามสิบแปดขอไข่วงเล็บหนึ่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับรองผอนะฮะวงเล็บสองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับวงเล็บสามรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับก็คือรองผอเขตนั่นเองนะครับวงเล็บสี่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับหรือว่าผอเขตวงเล็บห้าตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นตามที่กคสกำหนดนะครับต่อมาครับมาตราสามสิบแปดนะครับคอควายตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะครับจะมีอยู่ด้วยกันสองตำแหน่งก็คือมาตราสามสิบแปดคอควายวงเล็บหนึ่งศึกษานิเทศวงเล็บสองก็คือตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นนะครับมาตราสามสิบเก้านะครับตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นนะครับที่มีวิทยาฐานะก็ได้แก่มาตราสามสิบเก้ากไก่ตำแหน่งครูเนี่ยจะมีวิทยาฐานะสี่วิทยาฐานะก็คือวงเล็บหนึ่งวิทยาฐานะครูชำนาญการวงเล็บสองวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษนะครับวงเล็บสามวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญวงเล็บสี่วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญพิเศษต่อมานะครับในมาตราสามสิบเก้าขอไข่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษานะครับมีด้วยกันเจ็ดวิทยาฐานะซึ่ง เป็นตำแหน่งวิทยาฐานะที่มากที่สุดมีถึงเจ็ดวิทยาฐานะนะครับก็คือในมาตราสามสิบเก้าขอไข่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยนะครับก็คือมาตราสามสิบเก้าขอไข่วงเล็บหนึ่งวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการนะครับวงเล็บสองวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษนะครับวงเล็บสามนะครับวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญนะครับเพราะนั้นรองผอเนี่ยจะสุดแค่เชี่ยวชาญนะครับต่อมานะครับในมาตราสามสิบเก้าขอไข่วงเล็บสี่วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการนะครับวงเล็บห้าวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษเนี่ยนะครับวงเล็บหกวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญวงเล็บเจ็ดวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญพิเศษนะครับนี่คือสามสิบเก้าขอไข่นะครับต่อมานะครับมาตราสามสิบเก้าขอควายตำแหน่งผู้บริหารการศึกษาอันนี้ก็จะมีด้วยกันสี่วิทยาฐานะนะครับโดยเริ่มจากวงเล็บหนึ่งนะครับวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชำนาญการพิเศษนะครับเริ่มที่ชำนาญการพิเศษวงเล็บสองนะครับวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญเนี่ยนะฮะวงเล็บสามนะครับวิทยาฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญนะครับและวงเล็บสี่นะครับวิทยาฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญพิเศษนะครับต่อมานะครับในมาตราสามสิบเก้างองูตำแหน่งศึกษานิเทศก็มีสี่วิทยาฐานะนะเหมือนกับครูเลยเนาะนะครับก็คือวงเล็บหนึ่งวิทยาฐานะศึกษานิเทศชำนาญการนะครับวงเล็บสองวิทยาฐานะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษวงเล็บสามวิทยาฐานะศึกษานิเทศเชี่ยวชาญและวงเล็บสี่นะครับวิทยาฐานะศึกษานิเทศเชี่ยวชาญพิเศษนะฮะแล้วก็มาตราสามสิบเก้าจอจานนะครับตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นตามที่กกสกำหนดนะครับมาตราสี่สิบนะฮะตำแหน่งคณาจารย์เป็นตำแหน่งทางวิชาการนะครับก็จะมีอาจารย์มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ มีรองศาสตราจารย์มีศาสตราจารย์นะครับมาในหมวดที่สี่นะครับการบรรจุและแต่งตั้งอันนี้เป็นหมวดสำคัญเลยนะครับออกข้อสอบบ่อยก็คืออยู่ในมาตราที่ห้าสิบสามนะครับของพรบ ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับเป็นการบรรจุและแต่งตั้งตรงนี้นะโดยจากตารางตรงนี้นะครับ ในตำแหน่งส่วนที่หนึ่งเป็นตำแหน่งซึ่งมีมาตราห้าสิบสามวงเล็บหนึ่งเนี่ยก็คือวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษเนี่ยนะครับสำหรับผู้ที่มีอำนาจในการสั่งบรรจุและแต่งตั้งเนี่ยนะครับเมื่อได้รับการอนุมัติจากกกสแล้วนะครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าเลขาธิการกพฐ จะเป็นผู้มีอำนาจในการสั่งบรรจุและให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับนำเสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อให้นายกรัฐมนตรีนั้นนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับแต่งตั้งลงในราชกิจจานุเบกษานะครับเป็นผู้ที่มีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษนะครับตรงนี้ซึ่งกรณีตรงนี้จะเป็นกรณีที่พิเศษหน่อยจะแตกต่างจากวิทยาฐานะอื่นนะฮะต่อมานะครับในส่วนที่สองในตำแหน่งตามมาตราห้าสิบสามวงเล็บสองเนี่ยนะครับรองผอ.เขตนะชำนาญการพิเศษแล้วก็เชี่ยวชาญนะครับกับผอ.เขตเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับผู้ที่มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งก็คือเลขาธิการกพฐนะครับก็คือเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยอนุมัติกคสนะครับโดยอนุมัติกคสก็คือโดยอนุมัติคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะฮะส่วนที่สามนะครับในตำแหน่งตามมาตราห้าสิบสามวงเล็บสามตั้งแต่รองผอ.โรงเรียนลงมานะครับทั้งรองผอ.ทั้งผอ.โรงเรียนศึกษานิเทศครูบุคลากรทางการศึกษาอื่นในเขตนะที่ทำงานในเขตนะครับที่มีวิทยาฐานะหรือไม่มีวิทยาฐานะก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะชำนาญการหรือว่าชำนาญการพิเศษหรือว่าเชี่ยวชาญทั้งมีวิทยาฐานะและไม่มีวิทยาฐานะเนี่ยนะครับรวมถึงในข้อสี่ด้วยคือตำแหน่งตามมาตราห้าสิบสามวงเล็บสี่ก็คือครูผู้ช่วยครูและบุคลากรทางการศึกษาอื่นในสถานศึกษาเนี่ยอันนี้นะครับผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการสั่งบรรจุและแต่งตั้งก็คือศึกษาธิการจังหวัดนะครับโดยความเห็นชอบของกสจ.ตามคำสั่งของหัวหน้าคสช.ที่ สิบเก้าทับสองห้าหกศูนย์ เนี่ยนะครับอันนี้ต้องจำนะฮะในมาตราที่ห้าสิบสี่การให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นนะครับให้มีวิทยาฐานะอย่างไรนั้นนะครับก็ให้คำนึงถึงความประพฤติด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับนี่คือข้อแรกเลยนะให้คำนึงถึงด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็จรรยาบรรณวิชาชีพนะครับสองคือต้องคำนึงถึงประสบการณ์คุณภาพการปฏิบัติงานความชำนาญความเชี่ยวชาญนะครับและคำนึงถึงผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ด้านการเรียนการสอนด้วยนะครับตรงนี้ก็ระวังเป็นข้อสอบนิดนึงนะครับในมาตราห้าสิบห้าให้มีการประเมินวิทยาฐานะเป็นระยะระยะเพื่อดำรงไว้ซึ่งความรู้ความสามารถความชำนาญการหรือความเชี่ยวชาญโดยการดำเนินการตามความเหมาะสมได้สามลักษณะในกรณีที่ประเมินในแต่ละระยะระยะนะครับถ้าประเมินระยะแรกนะครับไม่ผ่านให้มีการพัฒนาข้าราชการผู้นั้นให้สามารถที่จะมาปฏิบัติงานในหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับถ้าประเมินในรอบแรกยังไม่ผ่านการประเมินอีกก็ให้ดำเนินการในมาตรการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับหรือว่างดเงินประจำตำแหน่งหรือว่างดเงินวิทยาฐานะนะครับในรอบนี้ถ้ายังประเมินยังไม่ผ่านอีกนะครับก็ให้ผู้ใดที่ไม่สามารถปฏิบัติราชการให้มีประสิทธิภาพหรือเกิดประสิทธิผลได้นั้นในระดับที่กำหนดไว้นะฮะก็ให้ผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบ สิบสาม นะครับสั่งให้ผู้นั้นออกจากราชการนะครับซึ่งผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม นั้นก็ดูตามตารางนี้ก็อย่างตำแหน่งรองผอ.โรงเรียนลงมาจนถึงครูผู้ช่วยเนี่ยก็เป็นศึกษาธิการจังหวัดใช่ไหมครับมาตรา ห้าสิบหก นะครับผู้ใดได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้เข้ารับราชการเป็นครูผู้ช่วยนะจะต้องมีการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มเนี่ยเป็นเวลาสองปีนะครับก่อนที่จะแต่งตั้งดำรงตำแหน่งเป็นครูนะฮะสำหรับการประเมินนะครับเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มนะครับเป็นเวลาสองปีเนี่ยนะครับประเมินทุกหกเดือนนะครับหกเดือนครั้งในเวลาสองปีนั้นจะรวมแล้วสี่ครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองต้องประเมินไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะฮะส่วนครั้งที่สามและครั้งที่สี่นั้นต้องประเมินไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะครับโดยมีประธานเนี่ยนะครับแจ้งผลให้กับครูผู้ช่วยทราบทุกครั้งในการประเมินนะครับหากมีการประเมินต่ำกว่าเกณฑ์ไม่ว่าครั้งใดให้คณะกรรมการทบทวนนะครับหากยังต่ำผู้ที่มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม ก็คือศึกษาธิการจังหวัดนะครับสั่งให้ผู้นั้นนะครับออกจากราชการภายในห้าวันทำการนับตั้งแต่ได้รับรายงานแล้วก็แจ้งให้ผู้นั้นทราบโดยเร็วนะครับในระหว่างเตรียมความพร้อมหากมีการลาที่มีระยะเวลาเกินกว่าเก้าสิบวันในส่วนที่เกินไปนั้นนะครับจะไม่ให้มานับรวมเป็นระยะของการเตรียมความพร้อมนะครับหากถูกสั่งให้ออกจากราชการเพื่อรับราชการทหารก็คือไปเป็นทหารในช่วงที่เตรียมความพร้อมอย่างเข้มเนี่ยนะครับเมื่อพ้นจากการรับราชการทหารแล้วประสงค์จะกลับเข้ามารับราชการครูก็ให้ยื่นขอกลับมาเนี่ยภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับจากวันพ้นจากการรับราชการทหารนะครับส่วนการประเมินนะครับเตรียมความพร้อมเนี่ยนะฮะจะทำการประเมินเริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่เลยนะฮะโอเคเราวันนี้เอาถึงแค่นี้นะครับเดี๋ยววันต่อไปเรามาต่อกันในหมวดที่ห้านะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ